โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไปไม่ได้
พี่น่าจะแบบวี
พัง รถพังแล้ว
ไงอ่ะต้องทำไงอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ดิ อะไรอุ้มเข้าไปก็ได้แน่ก็ได้ป่ะแต่วงมันยังเหลืองอยู่เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราวงหมด
ไปวัดกันหน่อยพี่บี
เพื่อนแต่ตรงไอ้เนี่ยตรงที่ชุบตรง
โอเคพี่เฉยละ
เข้าไปไม่ได้มันบั๊กแล้ว
เจอที่นู่นหยุดเหรอ
มันหลูบร้านครึ่งชั่วโมงหนูก็เลยมานี่พี่ปิง
อ๋อ
เจอกันครับขอลองขับหน่อยได้ไหมคะ
ไปเลย
ไอ้พี่ airdrop เมื่อกี้เข้ามาแบบ เกือบทั้งแก๊งกัน2 ปีอะ
ใช่เหรอ ที่ไหนนะ airdrop ที่ไหนอันเนี้ย
อู้ว่ะลูกหนูอยู่เหรอ
คนมาเยอะ
ชิบหายแล้ว
เยอะมาก
ว้าย
เขาชนะไหม ตอบพี่หน่อย แก๊งอะไรอ่ะเขา run แล้วเขากลับมา run แล้วเหรอ สองแก๊งนั่นอ่ะเขากลับมา run แล้วเหรอ
แก๊งใหม่แล้วก็สตาร์ลี
อ๋อ
อยู่บ้านหนูไปยิงยางทั้งแก๊งเลยไม่เกี่ยว เรียบร้อย โปรเทคหลุดแล้วนะ
ไปลองไปล่องเรือหรือยัง
ว่าโปรเทคหลุดแล้วค่ะ
แต่พี่ฟาร์มเหรอ
นานแล้วเกล
อ๋อเหรอ
ล่องเรือเลิศปะ มีกระสุน เห็นมีกระสุนปืนใหญ่ขายลูกละหมื่น
อย่ายิง
อุ้ยขอโทษค่ะมองไม่เห็น นึกว่าไม่ใช่คนขอโทษค่ะ
มึงอะมึงเด็กมาขี่มาเหรอ
มารับได้ปะเข้าไปในวงไม่ได้
มันว่าอะไรวะไอ้พี่พอสอ่ะ
บอกว่าใบขับขี่มึงอะไรสักอย่างอ่ะ
กำลังไปกำลังไป
ลูกหนูอยู่ไหน หนูมาหาลูก ลูกหนูอยู่ไหนเนี่ย ลูกหนูอยู่ไหน ลูกหมีขึ้นรถเร็วไปโรงเรียนมา
ไม่น้องศึกษานารีอยู่
ศึกษานารีคืออะไรวะ
ก่อนทางเข้า
น้องเรียนวิชาศึกษานารีอยู่
ป้าดีนะป้าอ้าวคือ
น้องเรียนวิชาศึกษานารีอยู่เข้าใจไหมใช่ไหมหลาน
ศึกษานารีคืออะไรลูก
หนูก็ไม่รู้
เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับผู้หญิงใจร้าย
เอาไว้ใช้แค่มึงหรือเปล่า
อุ้ย
พูดไป
มันจริง
มีมานานยังครับ
แดรี่ควีน
แล้วทำไมอ่ะมันเลือดจริงเอาไว้เอามือเอาไว้ศึกษาเองเลย
ขอลองขับ
ไม่โอ้ศึกษาเยอะแล้ว
มีเพิ่งมาไม่นานวันเนี้ยประเทศมันเปิดช้าไง
มานานแล้วแต่ไม่ยอมทัก
อ้าว
เกล
อีดอน
พี่ขอลองขับรถหน่อยนะ
แล้ว
สรุปยังไงครับมี
จ้า
ประเทศมันเปิดช้าลูกวันเนี้ย
ทำอะไรทำ
แต่ไปเชื่อมิเกลไม่ยอมทักเดี๋ยวนี้แบบนี้แล้ว
จริงเปล่าจริงแล้วพูด
ช้าคือกี่โมงครับมี
เด็กอย่างพี่
อะไรนะคะ
ผมขอไปเซอร์เวย์หน่อย
ช้าคือกี่โมง
ทำไม
เซอร์เวย์หน่อยดูหน่อย
นี่จำไม่ได้น่าจะ
ไม่น่าจะได้นะคนในแก๊งพี่แบบ
อ้าว
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
อ้าว
เลิศมันเลิศอ่ะมัน
สรุปคือมีไม่ทักหนูเหรอ
ไม่ใช่
เด็กมาจากต้นไม้เหี้ย
ก็เนี่ยพี่บอกว่าเจอมีนานแล้วเนี่ย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้ชั่วไอ้เลว
โอ้ไปฟังมันไม่รู้
อย่าก้าวเท้า
หนูเพิ่งมาเอง
งั้นรอหนูแป๊บนึง
ชิบแล้ว
พี่นนท์อย่าลูกหนูมันในนี่ลูกหนูมันขี้งอน
นี่ครับมีคนในแกมียังบอกว่ามีมาตั้งแต่2 ทุ่มตั้งแต่รีเสร็จมา
ประเทศมันเปิดตั้งมันไม่ประเทศเปิดแต่มีกว่าจะเข้าอีกสักแป๊บนึงเลยนะ
แต่
ประเทศเปิดเกือบ4 ทุ่มครับ
มีพูดเองเลยนะ
เห็นไหม
ไม่เกี่ยวนะ
พี่วันก็บอกประเทศเปิดเกือบ4 ทุ่มแล้ววันเนี้ย
3 ทุ่มกว่า
เห็นไหม
ครับ
3 ทุ่มกว่านี่4 ทุ่มเอง
ทำไมอ่ะ
แล้วมีกว่ามีจะเน่ามา
มี5 ทุ่มแล้ว
ยังเลยลูกอีก4 นาที
แต่เพื่อนมีบอกว่ามีมานานแล้ว
นั่น
ไม่นานมีเพิ่งมาเอง
นั่น
มีจะเน่า
มีมาตอนกี่โมงครับ
นั่น
มีมา3-4 ทุ่มไม่รู้อ่ะมีก็จำไม่ค่อยได้ไปลูกไปดีกว่าปะ
อันนี้5 ทุ่มแล้วนะครับ
อะไรนะคะ
อันนี้5 ทุ่มแล้วนะครับ
ใช่ลูก
อันนี้มัน5 ทุ่มไงกว่ามีจะมา4 ทุ่มแล้วมั้ง
มีว่าเดี๋ยว
ทีมียัง3 ทุ่มกว่าเลยตอนนี้
มันมาแอบ
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรรักเธอแม่ใจ น้องยังแฟนมา
จับผิดอ่ะ
ขับดีกว่า
เข้าใจ
หนูเคยฟังไหมลูก
เก็บรถ
นานแล้วอะไรก็เปลี่ยน
ไปเดี๋ยวมีพาไปเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่าปะ
ผมว่าเก็บรถกันหน่อยไหมผมว่าไม่เก็บรถกันเหรอ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยแม่งลูกขี้งอนชิบเป่งเลยลูกอะไรวะเนี่ย
ไม่สนใจอะไรวะ
เอาเปลี่ยนได้เหรอ มันเท่าไหร่อ่ะ
เขาจะเปิดกันแล้วมึงเขาจะเปิด
หนูไปแล้วลูกขึ้นรถมาแล้วใครจะเปิดกันน่ะ
เขามาบอกให้เก็บรถ
มีแหนบ
เขาเปิดเราหรือเปล่าจุบ้า
อยู่ตรงนู้นเราเก็บรถตรงนู้น
แหนบที่มี
ทำไม ตรงนั้นไม่เกี่ยวตรงนั้นไม่เกี่ยวตรงนี้คือตรงกู
เร็วเพิ่งยิงยางเขามา
ไม่
รู้กูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมายืนนานแล้ว เหมือนไอ้คนที่ใส่เสื้อกันหนาวอ่ะขี้ฟ้องแล้วบอกไอ้เสื้อสูทมาพูดเสื้อฮูดมาพูด
เขาจะเปิดกันแล้วเหรอใครจะเปิดอ่ะ
ใครใครกับใครอ่ะเราจะเปิดใครเหรอ
เปิดกันน่ะ
เราจะไปเปิดใครล่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้ที่เราเล่นอยู่ไงเกล
งั้นเราก็ไปเปิดเลยเนี่ย
ที่เราคุยกันอยู่อ่ะ แล้วเนี่ยเห็นลิเบอร์ตี้สองคนนั้นมันมาไหมมันอยู่ดีมันวิ่งมาเลย แล้วมันก็มายืนมอง
ย่าครับ ย่าชี้อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่อาชีไม่อยู่
มีมานาน
แก๊งหนูมีเรื่องหนูเห็นปะน่ะ
พี่ควีนไม่บอกว่าทำไมพี่ไม่มาเก็บให้หนูล่ะ
ไม่เป็นไรได้ไงลูกต้องเปิดเขาก่อนนะก่อนที่จะโดนเขาเปิด
เขาแบบเอารถไปจอดตรงหน้าที่เก็บรถไม่มี
นั่นไงไม่ใช่หรอ
รู้สิเขาอาจจะจากหาเรื่องหรือเปล่า
ย่าครับมี
แต่เขาไปบอกกลุ่มนู้นนะเขาไม่ฟังพี่นะเขาอะไปบอกกลุ่มนู้นแต่เขาไม่ได้มาบอกกลุ่ม
เพิ่งมาหรือเปล่าเพิ่งมาป่ะไอเกลอะ
รู้เหมือนกัน
หนูมาช้าวันนี้
ทราบเหมือนกันเลยเชียว
ก็ไป
จะไม่พอใจ
วันนี้ย่ากับจุนแม่เองไปล่องเรือมา ไปเป็นแจ็คกับโรสมาสนุกมาก
นี่เลย
ทำท่านี้ด้วยเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่อยู่หรอพี่เตอรี่อ่ะ
เนี่ยมึงเราแอบวิ่งไปดูสิการ์ดเร็ว
นี่ทำท่านี้ด้วย
เห็นไหมน่ะ
หนูไปล่องเรือไหม
เรืออะไรครับที่ไหนอ่ะ
ล่องเรือ มันเป็นงานใหม่แต่มันยังเล่นไม่ได้ไหมอ่ะไม่รู้ว่าเขาปรับมายังเพื่อนงานใหม่เขาแก้มายังอ่ะให้มันเล่นได้ไหม
ไม่ใช่หรอพี่กัส